เอาต่อที่อะไรไปซ้อมก่อนมึงจะรีบไปอีกแล้ว <coughs> ก็เก่งมะเขือไปแขวนอะไรแขวนที่อะไรมันไม่มีอะไรแขวนกันหรอกคนดูไม่มีใครแขวนใครหรอกครับน้องเอ้ย อย่าไปพูดถึงเรื่องดราม่าเลยเอาเรื่องให้กูรอดก่อนตอนเนี้ยเอางี้ กูดูจากไอ้นี่ขับแล้ว รอดร้อย <coughs> ต้องบอกน้องๆอย่าแหลมตอนนี้มันไม่น่ามีใครแหลมมั้งครับ <coughs> รอบที่แล้วใครแหลมมามึงพูดมาดิอ่ะมึงพูดชื่อมาดิใครแหลมรอบที่แล้วอ่ะ พูดมา <coughs> รอบที่แล้วใครแหลม มีด้วยเหรออ๋อไกอาน้องเลยเหรอ <laughs> พี่ว่าสภาจะแจกกี่ใบ บัตรยกซดเขือกูแหลมตรงไหนเนี่ยกูยังไม่ทันได้แหลมเหี้ยอะไรเลยเนี่ย กูยังเล่นอยู่เลยเนี่ย จ่อยมากระแจ <coughs> มาแล้ว กูว่ากูรอดว่ะเดี๋ยวรอดีๆก่อน แล้วผมขี่ยอดเขา อ๋อ ไอ้สัตว์นี่จะแช่ไอ้เหี้ย น้องเอ้ย
ใครอะ
พี่เองน้อง
ใครพี่เองคือใคร
ยกไง
อ๋อพี่ยกเหรอ นี่ไงเพื่อนพี่มาแล้วเนี่ย
ฮะใครอะ
ไม่รู้
เพื่อนมึงหรือเปล่าไอ้สัตว์
เพื่อนพี่อ่ะเนี่ยสูทดำอ่ะ
มาเสียงมึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ยก ฮะ
เสียงมึงเป็นอะไรเนี่ยฮะไอ้คิม
ผมเปลี่ยนลำคอใหม่
อ๋อ
เสียงไม่เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
มาแล้วมาแล้ว มาช่วยกูทีน้องเอ้ยอยู่นี่น้องน้องเอ้ยตามตำรวจมาเร็ว
<laughs> ตามผมยากหน่อยนะ
แต่ถ้าพี่ขับรถมูลเองก็โดนพี่นะเมื่อวันนั้นน่ะ <laughs> นะใช่ไหมไอ้คิม น้อง
ใช่เนี่ยเพื่อนพี่ แต่เขาไม่มีปืนอ่ะ เขามีปืนน่าจะช่วยได้อยู่
ไม่แล้วมึงมีปืนไม่ใช่เหรอไม่ยิงมันล่ะ
ผมจะยิงได้ไงพี่ผมขับรถอยู่
<laughs> น้องเอ้ยเออ เอ้ามันหาย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วจ้า ไอ้ที่นอนเล่นดีนะไม่ดักจุดแม่นที่ผายเลยไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาหลุดเลยนะพี่ชาย
หลุดยากหลุดยากหลุดยากพี่บอกเลย
หลุดได้
โอ้ย
ผมลง
เหมือนจะหลุด
ผม ลงไปข้างล่างเนี่ยหลุดละ
<coughs> ไปไหนแล้วน้องไปไหนแล้วน้องไปไหนแล้วน้อง มาแล้ว
เฮ้ยยังเห็นวะเอาดี
<laughs> มึงขับช้าแล้วขนาดนี้ เอาเอา เอา เอา น้องกูไปไหนแล้วล่ะ ใครวะ ไปไหนแล้ววะ กูว่ามันต้องกลับมาที่เดิมเว้ยมันต้องกลับมาหาบนเขา แจ้งตำรวจมา น้อง น้องไปไหนแล้ว <laughs> น้องกูหายแล้วไอ้สัตว์ แหนมคุ้งคืออะไรวะ
แต่ถ้าเกิดฮอมานี่คือผมเกมเลยนะเกมร้อยนะ
ฮะ เกมร้อยเฮียฮอไม่มาเลยฮอเนี่ยมันยังไม่เห็นตักลำเลยเนี่ย 11 ใบคิดว่าจะเป็นใครวะคุณดูกูถามจริงดิ โอ้ มาแล้วมาแล้ว <coughs> รอมาจอดซ่อมก่อนครับ <coughs> สวัสดีครับ ตำรวจอยู่ไหนยังไม่รู้เลยเฮีย ยกไปหาสี่ในตู้ไปหาน้องน้ำหนาว เห็นชุดน้องน้ำหนาวเห็นรูปไอ้สตอรี่ล่าสุดน้องน้ำหนาวลงทีนี่แบบว่า เฉียวเลย เฉียวเลย เดี๋ยวหาเรามันซ่อมก่อนผมว่ามันต้องซ่อมแล้วล่ะคนดูโดนชนขนาดเนี้ยรถซี่จะพังอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มันจะไม่ซ่อมเลยเหรอ <coughs> กูอยู่กับไอ้คนเมื่อเอ้า กูอยู่กับไอ้คนเมื่อกี้มันไม่ให้กูพูดเลย เอามันน่าซ่อมแล้วล่ะคนดูมันต้องจอดซ่อมแล้วล่ะ เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้รถตำรวจมันไม่กล้ากดเลยน้อง
ครับพี่ชาย
ไอ้มึงไอ้ที่ทำไมมันต้องกดบ่อยจังวะ
ฮะ
มันต้องกดบ่อยจังวะ
กดอะไรอ่ะพี่
แกดูเหี้ยอะไรมึงแบบ <coughs> เฮ้ยมันจะไม่ชอบไม่ซ่อมจริงๆเหรอวะไอ้เหี้ยกูถามจริงดิ มันหาที่ซ่อมอยู่เปล่าวะ โหตำรวจไม่มาเลยเหรอวะ กูรอมันจอดซ่อมอยู่ไหนเหี้ยรถมันซุนมากเลยนะมันไม่ซ่อมจริงดิ เดี๋ยวนะเราหาที่ซ่อมดีๆกันดิ ครับ สวย สวย เฮ้ยใครอะ
แล้วกูเจอ
เฮ้ยมันขึ้นรถทันดิเหี้ย
โอเคโอเคโอเคกูเจอร้องสิตัดมึงร้องสิมึงร้องสิ
เฮ้ย
เขาโคเคน
มันขึ้นทันไอ้เหี้ย
ร้องดิสัตว์มึงร้องดิมึงร้องดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ลงข้าง
ร้องไปแล้ว
มาแล้
<laughs>
ว น้องเอ้ยโอ้รถกบด้วย เชี่ยมัน
ใครก็ได้มาปั๊มตรงข้าวหน่อยมาปั๊มข้าวหน่อยปั๊ม
ไอ้เหี้ยมัน
มึงร้องดิสัตว์
ข้าวหน่อยโดนไล่ปั๊มข้าว
โอ้ ไอ้ลมเอาสุดด้วยไอ้ลมมันแค้นอะไรขนาดนั้นอ่ะ
มา กบดำ มา ใช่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 มาปั๊มข้าว
เออ เอ้ยลมมาทำงั้นนะลม
แป๊บนึงเขาไม่ตามเดี๋ยวผมล่อให้แป๊บนึง
เฮ้ยมีรอยยิ้มที่หายไป
อยู่ปั๊มข้าวอยู่ปั๊มข้าวปั๊มข้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ โอ้ มาแล้วเออ
ร้องดิสัตว์
มา
เออเออ
ร้องดิร้องดิยืด
เออเออเออ
ปั๊มข้าว ปั๊มข้าวสองคันผมโดนไล่สองคันผมโดนไล่สองคัน
สองคันที่อะไรเพื่อนมึงกันนะเพื่อนมึงกันนะไอ้คิม เพื่อนเองน้อง
เพื่อนเองอะไรอ่ะพี่เพื่อนพี่แหละ
เอารถสีขาวอ่ะ
ปั๊มข้าวปั๊มข้าวปั๊มข้าว ปั๊มข้าวปั๊มข้าวปั๊มข้าวมา
เฮ้ยเฮียแม่งนี่ตามไม่ทันไอ้สัส เออ เฮ้ยใครแอบอยู่ในรูอ่ะมีคนแอบอยู่ในรูเออยิงมาตายยิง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 ไอ้โลม
ตรงปั๊มเลยตรงปั๊ม
หวย
ยิงโลม
เลยตรง
สัตว์
โลมยิง
ปั๊มเลย
เออ
น้อง
ตรงปั๊มเลย
พี่คุย
ไม่เป็นไรน้องชนไปชนไปมันสุดแล้วมันสุดแล้วมันสุดแล้ว
ร้องดิสัตว์ร้องดิ
ตรงปั๊ม
มาแล้ว
mission ข่าวเขานะมาตรงปั๊มข้าวมีใครมาไหม
กูยังไม่เห็นตำรวจมาสักคันเลยเนี่ยกูกดจนมือหงิกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย โดนไม่ดิโดนลมมือตำรวจตำรวจกูมาแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่เลยห่างกันดิ
ผมขับมาทางสอนอผมขับมาทางสอนอสอนอมาหน่อยสอนอ ทางสอนอมาหน่อยทางสอนอ
ไอ้โลมไอ้โลมไอ้โลม โอ้ย
ไม่ตรงปั๊มข้าวตรงปั๊มข้าวไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงใกล้ๆกับสอนอทะเลทรายอ่ะ
โลม กลับมา
ใช่ใช่ปั๊ม
เฮีย เว้ย ราชาจูนในสัตว์
ไม่ผมหลุดมาแล้ว
ขอบอลม
ผมหลุดมาแล้ว
แต่ลมมันซุนนะ แต่ลมมันซุนจัดเลยนะแต่ลมมันซุนจัดเลยนะ
ผมหลุดมาแล้วนะตอนนี้ผมหลุดมาแล้วผมหลุดมาแล้ว
ลมมันก็ต้องซุนบ้างแหละ ไอ้เหี้ยมันขึ้นรถทันไอ้สัตว์ถ้ามันขึ้นรถไม่ทันนะ นิดเดียวเหี้ยนิดเดียว ซ่อมไปแหละด้วย เอา อะไร
เอ้าชิบหาย
เอา โอ้โหมันไม่โดนระเบิดวะ ไม่โดนปุ้มไปเมื่อกี้วะเมื่อกี้โอ้โห เหี้ย แชร์ลงกลุ่มอะไรวะลงกลุ่มงูสิงตาแมวแล้ว <laughs> ไทย MD ตำรวจเยอะมันก็ปกตินะครับเขามาอันมันน่าจะช่วง peak time แหละคนดูช่วงนี้มันยังไม่ peak time ไงตำรวจเขากำลังเข้าอยู่ ใจเย็นครับ กูว่าได้ไปเล่น training ไวๆนี้แหละคนดูกูดูทรงแล้วกูไปกดรับ whitelist ก่อนนะแป๊บนึงใครยังไม่กดรับ whitelist นะครับรีบเข้าไปกดรับ whitelist เลยนะครับผมกดรับ whitelist ก่อนนะเฮียเดี๋ยวไม่ได้รับ whitelist ฟรีกดยังไงวะเนี่ย ห้องรับยศเหรอ สวยได้ whitelist ฟรีแล้วครับคนดูชิล อย่าลืมไปกดรับด้วยนะ ยกขึ้นรถมาเฮ้ยไอ เขาเรียกว่าลองใจเชี่ยเนี่ย <coughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ กูว่ากูต้องรอดว่ะคนดูกูดูจากทรงละ รอดไหมเนี่ยคนดูไอ้เหี้ยเขือรอดยังพอดอ่ะ ไอ้เขือรอดยัง ผมต้องการฮอมากเลยตอนเนี้ยต้องการฮอมากเลยฮอ
ไม่มีใครว่างมาเทรดศพไหมน้ำมันผมจะหมดอะ
เอา
มาตรงโฮมโปรโฮมโปรโฮมโปร มาโฮมโปร
เอา
มาโฮมโปรนะถึงแล้วบอก
แต่แก๊งเราไปเอิงนะคนดู เออมันต้องไปดักแต่พูดถึงพวกเราคนไม่เยอะมันก็ไม่กล้าไปดักเยอะเว้ยคนดูตอนนี้กูรู้แหละว่า ใครอันนี้กูได้ละ แต่ จัก
โฮมโปรมาถึงยังมาถึงยังโฮมโปร
แผนคิวอะไรวะ คนออนเท่าไหร่835ครับ
โอเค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 
เนี่ยตำรวจกำลังเข้าแล้วใจเย็นคุณดูตำรวจเมืองเรามัน70-80 คนเว้ย ต้องไว้ใจ ต้องไว้ใจครับต้องไว้ใจครับน้องๆ
พี่ไปใกล้ถึงแล้วเราช่องพี่ไปใกล้ถึงหนูที่จะเจอตำรวจดักว่ะ
ฮะ มา ฮะ มาแล้วไอ้หนุ่มไอ้ครีมตำรวจมาแล้วตำรวจขับช้าจังวะ
โอกาสรอดนะโอกาสรอดเยอะนะ ถึงแต่ตำรวจตามมาคันนึง
อะโม
ได้เองรออยู่ตรงนั้นไว้ก่อน
รอด ใส่ไปละ รอด มันน่ะรอด กูสวดผิดบทหรือเปล่าวะ กูสวดผิดบทหรือเปล่าเนี่ย
เหลือกี่นาทีอะพี่
เหลือประมาณ ประมาณ
เอาไอ้รีไวาย
อะไรนะกี่นาทีนะพี่
เออ ประมาณ8 นาทีมั้งน่าจะประมาณ8 นาที
ไอ้น้องแก๊งเองได้ไงเนี่ย เอา นี่คนมันว่างเทรดศพเว้ยคนของเรามันไม่ว่างเทรดศพคนของเราจะอุ้มกันอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ยเขานี่เกี่ยงกันอุ้มไปอุ้มมา ของเรานี่ เกี่ยงกันไอ้นี่ <laughs> เอ้ยไม่ได้เกี่ยงดิจะอุ้มมันอย่างเดียวไอ้สัส ไอ้คิมใช่คิมครับ <coughs> คิมเขาลูกหมอเกตนี่เขาอยู่ไอ้ DMH อยู่แล้ว เขาเป็นที่อะไรเนี่ย โหเหลือ10 ใบสัสก็คืออะไร
<laughs> มันยังตามพี่อยู่อีกเหรอ
เขาชื่อคิมสวยที่อะไรมึงวะ คิมไหนเนี่ย อ๋อไอคิมอะนะไอคิมแฟนไอเด็กผมเหรอ เด็กในเกมเหรอ น้องเขาไปไหนแล้วไม่รู้อ่ะไม่เจอเลยผมไม่มีอะไรติดต่อน้องมันเลยไม่รู้ไม่ได้เมืองไหนแล้วก็ไม่รู้ <coughs> โห15 นาทีว่าคนดูจะเมี่ยงปลาแล้วเนี่ย ไอ้เขือแขน <laughs> อิสบีเลยปะ อีเหี้ย คอมกาก ไม่ยอมซื้อจากไอแฮปไหมครับผมบอกแล้ว แต่ไม่เป็นไร แพ้ก็เอาใหม่ แพ้ก็เอาใหม่ไม่เป็นไรคนดู มีให้กู้สู้ไม่ถอยแต่ตอนเนี้ย ต้องไปซ้อมก่อนแล้ว ไอ้สัส จบนี่กูออกไป training เลยไอ้สัสเยสแม่ ครวย วันนี้ขอยาวๆนะครับผมก็
แถวอาทิน่ามีตำรวจไหมนี่
ปกติ ยาวอยู่แล้ว
ตำรวจมันกินออกเหรอ
นะตำรวจกินออกที่อะไรมึงวะเป็นที่อะไรเนี่ย คนชื่อลีดหมื่นอะไรวะ อ่ะ41ต่อ99อะไร41ต่อ90ยังเหลือตั้ง10 ใบมันดูมันไหวเว้ย ไม่เห็นแก๊งเราไปรอดกันเยอะแล้วน่ะเห็นไหม รู้สึกอากาศหนาวว่ะแล้วนึง ปรับแอร์ก่อนร้อนไปหนาวแล้ว เห็นแวบๆตำรวจซะหน่อยเว้ยกู ไม่สนตำรวจเร็ว เห็นฮอสักลำไหมนอ ใครวะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเสียดายตำรวจมาตกหลุมเมื่อกี้ ยิกคกมาแล้วมาแล้วมาแล้วโดนโดนไอ้สัตว์ โดนโอ้ยจังหวะดีนะไม่รีบกดไอ้เหี้ย มางวะโอ้ไอ้สัตว์มองไม่เห็นเลย เอา เอา เอาเอา โอ้โหแก๊งกูเอ๋อ นามสกุลชิคาโกด้วย มาแล้วไอ้น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วตำรวจมาแล้วน้อง ไอ้น้อง
พี่คิม trade คืนไหมพี่คิม
เอ็ง
trade คืนไหมผมโดนตำรวจไล่ยับเลยนี่
โอ้ยมาแล้
โฮมโปรพี่โฮมโปร
ว มา แล้ว น้อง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  อันนี้ เย็ด มีล้อหลอกไม่ นิดเดียวไม่ชนในสัตว์เอ้ย ใครนั่งเหม่อ 4-5 คนโอ้กูไม่รู้หรอกครับ
โปหน้าคุกตำรวจเยอะจัดตำรวจ3 คันฮอลำนึง
ใครจะเหม่อใครจะเหม่อก็เหม่อเลยไอ้เหี้ย แต่พลาดไปแล้วครับคนดูพลาดไปแล้วเอาใหม่เว้ยไม่เป็นไร อ่ะ 93 93แล้วเหรอ
คิมยางผมแตกแล้วว่ะพี่
น้องๆ เฮ้ย มาแล้ว
โดนตำรวจไล่อยู่หน้าคุกนะมันจะเอ่ยแล้วน่าจะประมาณ2 ทุ่ม
ฮะ2 ทุ่ม มึงพูดผิดหรือเปล่าเนี่ย น้องเอ้ย เอ้ย เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ ไอ้น้อง อุ้ย ฮะหอบังกันเอง กูละงิดเลย
หน้าขวาแตกครับ
รอดชัวร์ตรงนี้รอดชัวร์รอดชัวร์
เอา ไอ้หนุ่ม
โดนอยู่โฮมโปรนะโดนตำรวจอยู่โฮมโปร 4 คัน4
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
คัน5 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 คันโฮมโปร5 คันตำรวจ6 6 6 6 6 6
เออ ตำรวจผมอยู่นี่
กลับมาเธอ
มาแล้วคุณตำรวจเข็มรี
เขาชุแล้วเขาชุแล้วเขาชุแล้ว
สรุปกูรอดใครเสียตังค์นะไอ้ใครเสียนะใครเสียนะ ใครเสียนะ